การพัฒนาโครงข่ายคมนาคมที่นำมาซึ่งการเดินทางที่สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย พัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่รัฐบาลให้ความใส่ใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเร่งรัดเปิดให้บริการโครงข่ายคมนาคม เพื่อพัฒนาพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจ และพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน โครงการสำคัญเร่งด่วนในการขับเคลื่อนการพัฒนาด้านคมนาคมในจังหวัดขอนแก่น มิติการพัฒนาทางถนน หนึ่ง การพัฒนาโครงข่ายทางหลวง โครงการทางหลวงที่อยู่ระหว่างดำเนินการ สาม โครงการในการเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงและขยายเป็น สี่ ช่องจราจร โครงการทางหลวงที่อยู่ในแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเจ็ด โครงการในการเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง สร้างทางหลวงผ่านย่านชุมชน และพัฒนาพื้นที่ยกระดับภาค และในอนาคต กรมทางหลวงมีแผนที่จะพัฒนาทางหลวงในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นอีก สิบสาม โครงการ ทั้งการขยาย สี่ ช่องจราจร สร้างทางต่างระดับ สร้างแนวทางใหม่ และสร้างทางพิเศษระหว่างเมือง สอง การพัฒนาโครงข่ายทางหลวงชนบท ประกอบด้วย งานก่อสร้างทางและสะพาน งานบำรุงรักษาทาง และงานอำนวยความปลอดภัย รวม เก้าสิบหก โครงการ โครงการทางหลวงชนบทที่อยู่ในแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย งานก่อสร้างทางและสะพาน งานบำรุงรักษาทาง และงานอำนวยความปลอดภัย รวม ห้าสิบสอง โครงการ สาม การเชื่อมโยงระบบการขนส่งสาธารณะ การอำนวยความสะดวกและปลอดภัย และการพัฒนานวัตกรรมด้านการบริการ กรมการขนส่งทางบก ได้พัฒนาระบบการให้บริการในด้านต่างๆ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศด้านต่างๆ มาอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้แก่ประชาชน สี่ การศึกษาแผนแม่บท การพัฒนาโครงข่ายเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาค เอ็ม อาร์ แมป กระทรวงคมนาคมได้จัดทำแผนแม่บท เอ็ม อาร์ แมป ซึ่งเป็นโครงข่ายคมนาคมที่ประกอบไปด้วยถนนมอเตอร์เวย์และทางรถไฟ พัฒนาอยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกัน โครงการ เอ็ม อาร์ แมป ที่ผ่านจังหวัดขอนแก่นมี สอง เส้นทาง ได้แก่ เอ็ม อาร์ สอง จากแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี ถึงด่านหนองคาย จังหวัดหนองคาย อีกทั้งยังมีเส้นทาง เอ็ม อาร์ สี่ จากด่านแม่สอด จังหวัดตาก ถึงด่านนครพนม จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงการเดินทางและขนส่ง ระหว่างเมียนมา ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสปป.ลาว มิติการพัฒนาทางราง มีแผนพัฒนารถไฟทางคู่ทั่วประเทศ โดยแบ่งออกเป็นสองระยะ ดังนี้ หนึ่ง ระยะเร่งด่วน เจ็ด เส้นทาง ระยะทางรวม เก้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร และระยะที่สองอีก เจ็ด เส้นทาง ระยะทางรวม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร โดยมีเส้นทางในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จำนวนหนึ่งโครงการ รวมทั้งแผนงานพัฒนาทางรถไฟสายใหม่อีกสองเส้นทาง โดยมีเส้นทางในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จำนวนหนึ่งโครงการ และแผนพัฒนารถไฟทางคู่สายใหม่ในระยะถัดไปอีก สิบสอง เส้นทาง โดยมีเส้นทางในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จำนวนหนึ่งโครงการ นอกจากนี้ยังมีแผนพัฒนารถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศ จำนวน แปด โครงการ ระยะทาง สองพันห้าร้อยเจ็ด กิโลเมตร โดยมีเส้นทางในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จำนวนหนึ่งโครงการ มิติการพัฒนาทางน้ำ จังหวัดขอนแก่นมีแหล่งน้ำที่สำคัญอย่างแม่น้ำพองและแม่น้ำชี จึงมีโครงการพัฒนาทางน้ำหลายโครงการ ได้แก่ การพัฒนาปรับปรุงเขื่อนป้องกันตลิ่ง และการขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำ เพื่อการสัญจรทางน้ำที่มีประสิทธิภาพ มิติการพัฒนาทางอากาศ กระทรวงคมนาคม โดยกรมท่าอากาศยาน ได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนา เพิ่มศักยภาพของท่าอากาศยานขอนแก่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับผู้โดยสารให้ดียิ่งขึ้น พร้อมเป็นศูนย์กลางการบินของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง เพราะคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน เป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาล การพัฒนาโครงข่ายคมนาคม จะช่วยส่งเสริมและขับเคลื่อนจังหวัดขอนแก่น และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ให้ก้าวหน้า และมีศักยภาพในทุกด้าน อันนำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของประเทศต่อไป